ครับสำหรับวัดสวนดอกนะครับ วัดสวนดอกนี่มีประวัติการสร้าง ที่บันทึกไว้ในศิลาจารึกวัดพระยืนนะครับพบที่วัดพระยืนบันทึกไว้ว่าเมื่อครั้งพระเจ้ากือนาอาราธนาพระสุมนเถระจากสุโขทัยเมื่อปีพุทธศักราช 1914 เจดีย์ประธานในวัดสวนดอกนี้มีลักษณะเป็นทรงระฆังแบบพื้นเมืองล้านนาขนาดใหญ่ ที่มีก้านฉัตรประดับพุทธรูปปางประธานพรประทับยืนรอบก้านฉัตร ซึ่งปกติในล้านนาจะไม่มีการประดับลายที่ก้านฉัตร การประดับพุทธรูปที่ก้านฉัตรเช่นนี้ จึงได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะสุโขทัยนั่นเองนะครับ ก็คงมาจากพระสุมนเถระที่มาจากสุโขทัยนั่นแหละครับ สำหรับเจดีย์นี้ก็เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระสุมนเถระนำจากสุโขทัยนะครับ องค์พระเจดีย์สูง 24 วา เป็นเจดีย์ทรงระฆัง ศิลปะลังกาผสมสุโขทัย นอกจากนี้ยังมีทางขึ้นพระเจดีย์ทั้ง 4 ด้าน นับแต่แรกสร้างจนถึงปัจจุบัน พระเจดีย์ได้รับการบูรณะมาแล้วหลายครั้งนะครับ ที่สำคัญมีดังนี้คือปีพุทธศักราช 2474 ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ เป็นประธานในการบูรณะนะครับ หลังจากนั้นก็บูรณะอีก 2 ครั้ง โดยครูบาคำแสนนะครับหลวงปู่คำแสนแล้วก็ พระอมรเวทีเจ้าวาดวัดสวนดอกนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระประธานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระประธานพระ ชื่อ พระเจ้าเก้าตื้อนะครับ พระเจ้าเก้าตื้อ หลังจากเมื่อวานไปที่วัด ศรีสุพรรณนะครับ พระเจ้าเจ็ดตื้อนะครับ แต่นี้เก้าตื้อนะครับ พระเจ้าเก้าตื้อนะครับ ยังมีห้าตื้อนะครับ แต่ยัง ไม่ได้ไปเดี๋ยวจะพาไปครับ สักครู่นะครับ เมื่อกี้สอบถามลุงบอกว่าตอนแรกเข้าใจว่าเป็นตรงนี้ แต่ไม่ใช่ครับอยู่ในโบสถ์ข้างในนู่นครับ เข้าไปข้างใน ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นตรงนี้นะครับ เป็นตรงนี้แต่ไม่ใช่ครับ อยู่ในโบสถ์ข้างในนู่นครับ โบสถ์ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปครับ ภายในวัดก็ร่มรื่นกว้างขวาง ร่มรื่นมาก <laughs> ครับต้นไม้เยอะ วัดสวนดอกหรือวัดบุพารามในสมัย พระเจ้ากือนาที่พระเจ้ากือนาสร้างนะครับ พระเจ้ากือนาทรงสร้างมากษัตริย์ลำดับที่ 6 ของราชวงศ์เมงรายนะครับ ของล้านนาไทยครับ เนี่ยครับ ดินแดนล้านนาเนี่ยเป็นดินแดนที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อน อยุธยานะครับ อยุธยา ควบคู่มากับสุโขทัยนะครับ ล้านนาไทยประวัติศาสตร์ยาวนานมากตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1836 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่พระขุนเมงรายพระองค์ ได้สร้าง เมืองเชียงใหม่ครับ ย้ายจากเวียงกุมกามมาที่เคย เล่าประวัติมานะครับ ก็ยุคไล่ๆกันกับ ยุคสุโขทัยนะครับ ต้องเข้ามาข้างในนะครับโห ครั้งที่แล้วเคยมาครั้งหนึ่งครับ เข้าใจว่าเป็นพุทธรูปองค์ข้างนอกเมื่อกี้แต่ไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้สอบถามเข้าแล้ว มาไม่ได้ถามใครเลยนะครับดุยมาครับ แต่ครั้นี้มาถามเขาบอกว่าอ๋อไม่ใช่ต้ององค์ข้างใน เดี๋ยวนะตรงโรงเรียนอันนี้เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนสอนปริยัติธรรมนะครับโรงเรียนบาลีนะครับ อ๋อ นะดูป้ายก่อน โอ้ นี่ฮะ ครับข้างในเนี่ยแน่นอน พระเจ้าเก้าตื้อนะครับ อันนี้เป็นคงเป็นกำแพงเก่า ได้รับบูรณะมานะครับ แล้วก็ ที่ปัจจุบันก็ถมขึ้นเรื่อยๆเนาะ ถมขึ้นเรื่อยๆก็เลยเป็นว่าต่ำ อันนี้เป็นพระอุโบสถเนาะ ครับอันนี้ก็เป็น พระอุโบสถนะครับอุโบสถ ที่ประดิษฐาน พระเจ้าเก้าตื้อนะครับพระเจ้าเก้าตื้อ แปลประวัติมาเมื่อกี้ละ สรุปนะครับคือพระเจ้าเก้าตื้อเนี่ยสร้าง ในสมัยพระเจ้าเมืองแก้วนะครับกษัตริย์ลำดับที่11ของราชวงศ์มังรายนะครับ สร้างปีพุทธศักราช 2047 ก็จะไล่ๆกับ พระเจ้าเจ็ดตื้อนะครับที่วัดศรีสุพรรณนะครับพระศรีสุพรรณนี่ปี 2043 นะครับที่ช่องเด่นวาไรตี้ได้นำเสนอไปเมื่อวานนะครับก็อันนี้ กษัตริย์พระองค์เดียวกันนะครับ จริงๆวัตถุประสงค์ของพระองค์ท่านคือต้องการสร้างพระ ประธานองค์นี้เพื่อที่จะนำไปประดิษฐานที่วัดพระสิงห์นะครับวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ที่เป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์ที่เชียงใหม่นะครับ แต่ปรากฏว่า องค์ใหญ่เกิน แล้วก็เห็นว่า หนักแล้วก็ยกไปไม่ไหวก็เลย เคลื่อนย้ายลำบากปรากฏว่าเคลื่อนย้ายลำบากครับก็ พระองค์ก็เลย สร้าง อุโบสถครอบองค์พระที่ทำการหล่อขึ้นมานี้เลยนะครับ แล้วก็ จริงๆตรงที่สร้างเนี่ยคือวัดเก้าตื้อ ซึ่งมีมาก่อนนะครับแล้วก็มาสร้างพระ พระองค์มาสร้างพระตรงนี้เพื่อที่จะเอาไป ที่วัดพระสิงห์ครับนั่นแหละครับ ก็ พอสร้างอุโบสถครอบพระ ที่หล่อขึ้นมาใหม่ก็เลยคนทั่วไปก็เลยเรียกว่า พระเจ้าเก้าตื้อ ครับจนถึงปัจจุบันนะครับ จนถึงปัจจุบันเลย แล้วก็ สำหรับปัจจุบันนะครับ วัดเก้าตื้อนี่ก็ได้รวมเป็นวัดเดียวกับวัดสวนดอกจริงๆเป็นคนละวัดนะครับวัดสวนดอกก็อยู่ข้างหน้า วัดเก้าตื้อนี่ก็อยู่ทางทิศใต้ของวัดสวนดอกนะครับวัดสวนดอกอยู่ข้างนอกนู่นนะครับ นี่ครับ อันนี้ตามประวัติที่ เจอใน พงศาวดารโยนกนะครับ ครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ อันนี้ก็เป็นกำแพง รอบพระอุโบสถนะครับ อ๋อเพิ่งจะทราบเหมือนกันครับว่าเป็น สองวัดรวมกันนะครับ จริงๆตอนแรกเข้าใจว่าเป็น พระเจ้าเก้าตื้ออยู่วัดสวนดอกแต่เดิมแต่ไม่ใช่ครับ อยู่ที่วัด เก้าตื้อ <laughs> ครับ นะครับ อันนี้มาด้านข้างครับ สักครู่ก็จะ พาไป ไหว้ พระเจดีย์วัดสวนดอกซึ่งอยู่ข้างนอกนะครับ ข้างในนี้เป็นมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ วิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นโรงเรียนพระครับ <laughs> ตรงนี้ครับ นี่เป็นโรงเรียนพระ โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก เราจะออกไปข้างนอกครับไป ไหว้เจดีย์วัดสวนดอกซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ส่วนที่ ตามประวัตินะครับก็ พระสุมนเถระเนี่ยก็นำมาจากสุโขทัยนะครับ แล้วก็ มา แสดงอิทธิปาฏิหาริย์นะครับด้วยการแยกเป็นสององค์นะครับ สำหรับพระบรมสารีริกธาตุนี่เขาเรียกเป็นองค์นะครับ แยกเป็นสององค์ก็2 เม็ดนะครับ เม็ดเท่า องค์เท่า เม็ดถั่วเขียวนะครับ เล็กๆนะครับ สุกปังเลยครับ สุกปังเลย ตามประวัติว่างั้นนะครับ ครับ จาก ปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับ ก็ทำให้ พระเจ้ากือนานะครับ พระเจ้ากือนาก็ แยก พระบรมสารีริกธาตุอีกองค์ที่แยกออกมาเนี่ย ขึ้นหลังช้างนะครับ ขึ้นหลังช้าง แล้วก็เสี่ยงทายนะครับ ปล่อยให้ช้าง เดินทางไปเรื่อยๆ แล้วก็จัดขบวนตามนะครับ ปรากฏว่าช้างก็บ่ายหน้าไปทาง ดอยสุเทพ ครับ ทางดอยสุเทพ อันนี้เป็น ที่บรรจุอัฐิ ครับ นั่นแหละครับ บ่ายหน้าไปทางดอยสุเทพ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถึง ไปถึงอะไรนะ เดี๋ยว ผาเงิบนะครับจนไปถึงผาเงิบ ก็ ปรากฏว่า ช้างก็หยุด พักตรงนั้นก่อน <laughs> หยุดพักตรงนั้นเสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปต่อนะครับ หลังจากนั้นก็ไปต่อ จนไปถึงยอดดอยสุเทพนะครับ ช้างก็ขึ้นไปอยู่ตรงนั้นก็ไปร้อง แปนแปนแปนนะครับ แล้วก็ ล้มลง ขาดใจตรงนั้นเลยครับ พระเจ้ากือนาก็เลยสั่งให้ สร้าง เจดีย์ครอบ ทำการขุดลงไปก่อนนะครับ ขุดลงไปแล้วก็ฝังพระธาตุแล้วก็ สร้างเจดีย์ครอบ เจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพครั้งแรกไม่สูงนะครับ ตามประวัติไม่สูง แต่ว่าได้รับการบูรณะมาเรื่อยๆจนเห็นสูงใหญ่ในปัจจุบันนะครับ อันนี้เป็น ที่บรรจุ อัฐินะครับของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ ไปกราบอัฐิท่านนะครับ ตรงนั้นนะครับ กู่นะครับ ภาษาเหนือเรียกกู่นะครับ ก็คือเจดีย์นี่เองครับ ครับจริงๆ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับ เป็นด้านหน้าทางขึ้น เจดีย์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาคงเหมือนกับว่าเขา จะไม่ให้ขึ้นหรือยังไงนะครับ ทางขึ้น เดี๋ยวสักครู่จะเวียนเทียน จะเดินเวียนเทียน รอบองค์พระเจดีย์ครับ ครับอันนี้ก็เป็น องค์ พระเจดีย์นะครับ ซึ่งได้รับประวัติไปแล้วนะครับ ที่ข้างบนตรงนั้นนะครับ ตรงที่ว่าตรง ก่อนถึงยอดฉัตรก็จะมี พระพุทธรูปปางประทานพรนะครับ ประทับอยู่รอบๆซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากสุโขทัยนะครับ ศิลปะสุโขทัยจะนิยมสร้างแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นศิลปะผสมผสานกันระหว่างล้านนา ของทางเชียงใหม่นะครับ กับสุโขทัยนะครับ สวยงามมากครับ แล้วก็รอบๆนี้ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็น ทางเหนือเขาเรียกกู่นะครับ ก็ คือเจดีย์บรรจุ อัฐินะครับ ทั้งของเจ้าเมืองนะครับ ของเจ้าดารารัศมีนะครับ พระ ชายาใน หลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็ ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ ก็อยู่ที่นี่หมดเลยครับ ทั้ง ของเจ้านายฝ่ายเหนือนะครับ ก็จะอยู่ที่นี่หมดเลยครับ ที่วัดสวนดอกนี่เองครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น ข้างหลัง ต้องเรียกว่าข้างหลังเจดีย์เนี่ยก็จะมี หลวงพ่อทันใจประดิษฐานอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไป กราบหลวงพ่อทันใจครับ ซึ่งคติการสร้างหลวงพ่อทันใจนี้ก็เคยพูดมาเนาะแล้วก็หลายๆท่านก็คงจะรู้นะครับ ว่า ต้องสร้างให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับ สร้างให้เสร็จภายในวันเดียว คนจึงนิยมเรียกกันว่าหลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วก็ คติในการกราบไหว้ในการนั่นนะครับ ในการมาขอพรนะครับ ก็ ถ้าใครได้มาไหว้หลวงพ่อทันใจก็แล้วก็ขอพรนะครับ ก็จะ ประสบผลสำเร็จนะครับ ดังที่ตั้งใจหวังทันอกทันใจรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไหว้กันนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็พามา ที่วัดสวนดอกนะครับ มาไหว้ พระเจ้าเก้าตื้อนะครับ ซึ่งตามจากวัดศรีสุพรรณเมื่อวานนะครับวัดศรีสุพรรณก็พระเจ้าเจ็ดตื้อนะครับ ก็ตอนแรกเข้าใจว่าเป็น ประดิษฐานอยู่ที่ วัดสวนดอกแห่งนี้นะครับ แต่พอมาอ่านประวัติจริงก็ปรากฏว่าก็เพิ่งทราบเนาะ ว่า จริงๆอ่ะพระเจ้าเก้าตื้อเนี่ย ประดิษฐานอยู่ที่วัดเก้าตื้อนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ อีกวัดหนึ่งติดต่อกับวัดสวนดอกนะครับ อยู่ทางทิศใต้ของวัดสวนดอกนะครับ แต่ พอมาตอนหลังก็มารวมเป็นวัดเดียวนะครับ ครับ ก็มาวันนี้ก็ตามจากวัดศรีสุพรรณมา อันนั้น พระเจ้าเจ็ดตื้อนะครับ พระเจ้าเจ็ดตื้อครับก็ สร้างโดยกษัตริย์พระองค์เดียวกันกับ พระเจ้าเมืองแก้วนะครับ กษัตริย์องค์ที่ 11นะครับ องค์ที่ 11 แน่นอนครับตอนแรก อ่านประวัติอีกที่หนึ่งเป็น 14 นะครับ แต่จริงๆ 11 นะครับ องค์ที่ 11 แห่งราชวงศ์มังรายนะครับ พระเจ้าเก้าตื้อนี่สร้างปี 2047 นะครับ ส่วนพระเจ้าเจ็ดตื้อที่วัดศรีสุพรรณเมื่อวานเนี่ยที่มี คนยุคหลังสร้างอุโบสถเงินเนี่ยก็สร้างปี 2043 นะครับ ก็ เวลาไล่เลี่ยแล้วก็ใกล้เคียงกัน ครับ ก็ที่บริเวณวัดแห่งนี้ก็ <laughs> ข้างบนก็จะมีเครื่องบิน ผ่านเป็นระยะระยะนะครับ ก็เสียง ก็จะดังมาเป็นระยะระยะนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็พา เพื่อนๆมาเที่ยว วัดสวนดอกนะครับ มาไหว้พระเจ้าเก้าตื้อนะครับ ทีนี้ก็จะเหลืออยู่องค์นึงพระเจ้าห้าตื้อนะครับ วัดไหนไม่รู้ครับ แต่ว่าเห็นว่าอยู่ที่หน้าโรงพักเมืองสภ.เมืองเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องตามไป <laughs> คอยติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ